สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการอ่านรายงานผลรายบุคคลฉบับนักเรียน วิชาคณิตศาสตร์ให้กับเด็กๆ TEDET กันค่ะ ทุกคนจะได้เข้าใจ สามารถอ่านได้ด้วยตนเอง และใช้ประโยชน์จากรายงานผลฉบับนี้ได้มากที่สุด ถ้าพร้อมแล้ว หยิบรายงานผลขึ้นมา แล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดมาด้านใน เริ่มจากตารางแรก จะเป็นตารางข้อมูลผู้ประเมิน ได้แก่ รหัสประจำตัว ชื่อ นามสกุล ระดับชั้น ชื่อโรงเรียน และจังหวัดค่ะ ตารางที่สอง ตารางคะแนนและอันดับ โดยข้อสอบแต่ละข้อจะมีคะแนนข้อละ ห้า คะแนน และแบ่งคะแนนเป็นระดับพื้นฐานข้อ หนึ่งถึงสิบ ระดับกลาง ข้อ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ และระดับประยุกต์ ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ คะแนนรวมทั้ง สามสิบ ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ส่วนผลการประเมินด้านซ้ายจะแบ่งเป็นคะแนนรายบุคคล คะแนนเฉลี่ยของประเทศ อันดับที่ในโรงเรียน อันดับที่ในจังหวัด อันดับที่ในภาค และอันดับที่ในประเทศค่ะ คราวนี้เรามาดูรายงานผลฉบับนี้กันนะคะ ลำดับแรกคือ คะแนนรายบุคคล ในระดับพื้นฐาน นักเรียนสอบได้ ห้าสิบ คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน ระดับกลาง นักเรียนสอบได้ สี่สิบห้า คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน ระดับประยุกต์ นักเรียนสอบได้ สามสิบ คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน รวมนักเรียนสอบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนน จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ ลำดับต่อมาคือ คะแนนเฉลี่ยของประเทศ เป็นคะแนนเฉลี่ยของระดับชั้นนั้นๆ จากนักเรียนที่เข้าสอบทั้งหมดในประเทศ ตัวอย่างฉบับนี้ในระดับพื้นฐานได้คะแนนเฉลี่ยคือ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน ระดับกลางได้คะแนนเฉลี่ยคือ หกจุดสอง คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน ระดับประยุกต์ได้คะแนนเฉลี่ยคือ แปดจุดสอง คะแนน จากคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยรวมคือ สามสิบหกจุดสอง คะแนน จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ ลำดับต่อมาคือ อันดับที่ในโรงเรียน หมายถึง อันดับที่ของโรงเรียนในชั้นนั้นๆ ภายในโรงเรียนนั้นๆ ที่เข้าสอบ TEDET ตัวอย่างนี้ระดับพื้นฐานสอบได้อันดับที่หนึ่ง จากนักเรียนสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ระดับกลางสอบได้อันดับที่หนึ่ง จากนักเรียนสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ระดับประยุกต์สอบได้อันดับที่สาม จากนักเรียนสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน โดยรวมแล้วนักเรียนสอบได้อันดับที่หนึ่ง จากนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ส่วนอันดับที่ในจังหวัด อันดับที่ในภาค และอันดับที่ในประเทศ ก็ใช้วิธีการอ่านรายงานผลเช่นเดียวกันค่ะ ถ้านักเรียนสอบต่อเนื่องทุกปี จะมีแผนภูมิแท่งคะแนนระหว่างปี ปรากฏให้เปรียบเทียบด้วยค่ะ ลำดับต่อมาคือการจัดกลุ่มคะแนน โดยแบ่งออกเป็น สิบ กลุ่ม เรียงตามคะแนนมากสุดไปน้อยสุด ตัวอย่างรายงานฉบับนี้อยู่ในกลุ่มที่สอง คืออยู่ในกลุ่มคะแนนดีมากค่ะ ตารางที่สาม จะเป็นตารางวิเคราะห์โจทย์รายข้อ จากข้อสอบเป็นรายข้อทั้ง สามสิบ ข้อ โดยแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็นสาระการเรียนรู้ ทักษะการเรียนรู้ ระดับความยาก ผลการตรวจให้คะแนนรายบุคคล และร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูก ซึ่งทำให้ทราบว่า โจทย์ในข้อนี้มีนักเรียนตอบถูกมากน้อยเพียงใด และคำอธิบายตัวอักษรย่อด้านล่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โจทย์ในข้อ สาม วัดสาระ N หรือจำนวนและพีชคณิต ทักษะการเรียนรู้ B หรือการให้เหตุผล ระดับความยาก B หรือพื้นฐาน ซึ่งนักเรียนตัวอย่างที่ทำข้อสอบนี้ได้ถูกต้อง เมื่อดูร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูก พบว่าข้อ สาม นี้มีนักเรียนที่ตอบถูกร้อยละ เจ็ดสิบ ของนักเรียนทั้งหมดที่สอบในระดับชั้นนี้ ทำให้ทราบว่าข้อสอบข้อนี้มีจำนวนนักเรียนที่ตอบถูกค่อนข้างมาก อีกตัวอย่างเช่น ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด วัดสาระ G หรือการวัดและเรขาคณิต ทักษะการเรียนรู้ E หรือการแก้ปัญหาอย่างมีแบบแผน ระดับความยาก A หรือประยุกต์ ซึ่งนักเรียนตัวอย่างทำข้อสอบนี้ได้ถูกต้อง เมื่อดูร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูก พบว่า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด มีนักเรียนที่ตอบถูกร้อยละ สิบหก ของนักเรียนทั้งหมดที่สอบในระดับชั้นนี้ ทำให้ทราบว่า ข้อสอบข้อนี้มีจำนวนนักเรียนที่ตอบถูกค่อนข้างน้อยค่ะ ตารางที่สี่ ตารางแสดงการประเมินแยกตามทักษะการเรียนรู้ ซึ่งแบ่งเป็น หก ทักษะ ได้แก่ ทักษะ A หรือการวิเคราะห์และใช้ข้อมูล ทักษะ B หรือการให้เหตุผล ทักษะ C หรือการจำลองปัญหา ทักษะ D หรือความเข้าใจและการนึกภาพเชิงปริภูมิ ทักษะ E หรือการแก้ปัญหาอย่างมีแบบแผน และทักษะ F หรือความคิดสร้างสรรค์และการเชื่อมโยงความรู้ ในแต่ละทักษะการเรียนรู้จะมีคะแนนรายบุคคลและคะแนนเฉลี่ย พร้อมทั้งแผนภูมิแท่งแนวนอน แสดงร้อยละของคะแนนดังกล่าว และอภิปรายผลทักษะการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ทราบผลการอภิปราย และนำไปพัฒนาทักษะของตนเองต่อไป ตารางที่ห้า ตารางแสดงผลการประเมิน แยกตามสาระการเรียนรู้ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม สาระการเรียนรู้ ได้แก่ จำนวนและพีชคณิต การวัดและเรขาคณิต และสถิติความน่าจะเป็น ในแต่ละทักษะการเรียนรู้จะมีคะแนนเต็มขึ้นอยู่กับการวัดทักษะด้านนั้น โดยแบ่งเป็นคะแนนรายบุคคล และคะแนนเฉลี่ย พร้อมทั้งแผนภูมิแท่งแนวนอน แสดงคะแนนดังกล่าวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่ารายงานผลการประเมินรายบุคคลของโครงการ TEDET มีประโยชน์กับนักเรียนและผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาตนเอง สามารถดาวน์โหลดรายงานผลฉบับนักเรียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TEDET ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน TEDET ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ